BP Channel วันนี้ครับ ต้องซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ให้กับแฟนของรายการเราด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆ ปังๆ เนื่องในเทศกาลตรุษจีนปีนี้นะครับ ปีงูเล็กนะครับ ปีไต่บันไดขอให้ท่านรับทรัพย์กันเยอะๆเลย มาเรื่องราวข่าวสารกันบ้างนะครับ ต่อมาจากสัปดาห์ที่แล้วที่ผมได้พูดถึงฟุตบอล สี่ คน ฟรี โฟร์ วี โฟร์ นะครับ ซึ่งทีม สโมสรของบอลเด็กในบ้านเราเนี่ยหลายๆทีนะ ทีมอะคาเดมี่อะไรเงี้ยเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้มีทั้งหมดสิบหกทีมนะครับแข่งขันเพื่อไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนี่เป็นฟุตบอลนะครับที่อยู่ภายใต้การดูแลของเคสุเกะฮอนดะครับ นักเตะเป็นตำนานของญี่ปุ่นนะครับทีมชาติญี่ปุ่นนะเดินทางมาเป็นประธานนะครับ ของการแข่งขันด้วยตัวเองเมื่อวันที่ผ่านมาที่สนาม พี เค เอฟ ซี นะครับ Soccer School หรือว่าสนามประพุทธกำลังเอกนั่นเองนะครับก็เรียกว่าคึกคักนะเด็กๆก็ได้เจอกับฮอนดะตัวจริงเลยก็มามาดนิ่งเหมือนเดิมนะครับหล่อเลยหล่อแบบคมๆหล่อแบบแอ๊กๆหน่อยนะฮะก็ผลการแข่งขันนะครับเตะกันสิบหกทีมเตะตั้งแต่เช้าเย็นๆนะฮะผลออกมาก็คือทีมบอลสี่คนของ Lucky Boy นะครับตัวนิดเดียวนะอายุไม่น่าเกิน สิบเอ็ด สิบสอง ขวบประมาณนี้นะครับได้แชมป์ไปนะครับคว้าแชมป์แล้วก็ได้สิทธิ์เป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับได้รับเชิญให้ไปแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับในบอล โฟร์ วี โฟร์ Asian Cup น่าจะเป็นครั้งแรกจัดขึ้นในช่วงฤดูร้อนของ ญี่ปุ่นนะครับประมาณเดือนสิงหาคมทั้งหมดก็เดินทางไปนะครับเคสุเกะฮอนดาเนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเขาพอใจกับพัฒนาการการเล่นฟุตบอลสี่คนนะครับของเด็กไทยมากถือว่ามีทักษะยอดเยี่ยมแล้วก็ มีความสามารถเฉพาะตัวที่โดดเด่นนะครับเป็นเขาบอกว่านี่คือจุดแข็งของเอเชียเรานะฮะมีความรวดเร็วนะครับอยากสนับสนุนให้เด็ก ในเมืองไทยรวมถึงเด็กทั่วเอเชียเนี่ยเล่นฟุตบอลนี้กันเยอะๆครับเพราะว่าพื้นฐานตรงนี้ครับเคยสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมฟุตบอลในทวีปยุโรปและอเมริกาใต้มาแล้วนะครับนี่คือความปรารถนาของเคสุเกะฮอนดะยังไงก็ลุ้นให้เด็กไทยของเราทำผลงานให้ดีในฟุตบอลเอเชียนคัพ โฟร์ วี โฟร์ เดือนสิงหาคมนี้ครับ